สวัสดีครับ อาจารย์ทุกๆท่าน ทุกๆสำนัก ทุกๆค่าย ค่ายใหญ่ค่ายน้อย ผู้มักการต่อนกเขาทุกๆท่าน มื้อนี้ออกไม้นี่นี่ บินมานี่มาจับต้นนี่ นกต่ออยู่ใกล้ๆแล้วก็บ่ลง ตีตะไลไปพุ่น บ่มันตีตะไลซ้ำบินไปธรรมดาแล้วขึ้นคือสิตีตะไลก็บ่ตีแต่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วบ่ใคร ห่าวปานใดนกป่ามื้อนี้ ฝนก็ตกฮ้องก็เซาเบิ่งแหน่พุ่นน้ำยัง เต็มให้นาเขาเจ้าอยู่เขาก็ฮ้องก็ได้น้ำเบิ่ง มันก็เริ่มมีน้ำเขาเจ้าก็สิตัดใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่ไกลๆอันเบิ่งกะ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานี่ละบ้านนอกเฮานี่ละ พูนบินไปคันอยู่พุ่น เอาเสียงใหญ่ออกมามื้อนี้เบิ่งในน้ำพุ่น ว่านเมื่อก่อนน่ะเต็มหมดเด้นั่นแถวนั้น น้ำมันน่าลงใส่ไว้นกไว้ต่ำโพดแล้ว บ่เคยได้ยินเสียงนกพูนนั่งอยู่กุกปลายหล่อนพุ่น หานเสียงกลางมาหาใหญ่เด่นน่ะ มันไล่กันเลยเห็นบ่บินขึ้นแล้วนะ ตีตะไลอยู่ มันต้องไปใส่หม่องพุ่นนกตัวนั้น มึงเนี่ย มึง น้ำ เสียงใหญ่เฮ็ด ดึงจังได๋ก็บ่ลงมาจับปลายแดง แทนที่สิลงได้นกแหม บินมาแล้วมาเห็นนกต่อละขันโยนเสยนกต่อทั้งเหียกทั้งคู่ก็บ่ลง แบบนี้นั่นใส่พะเนียดก็บ่เหยียบ ต่อขันต่อดินน่ะยังบ่ลงอยู่ยังขันโยนเสยอยู่นี่บ่ปานใดนกนั่นบ่ห่าวปานใด ขันนกต่อเหียกคู่เหียกคู่น่ะขันโตมันหายมันลงปั๊บโลดนก เบิ่งเนี่ยเขาเขาจะวันใส่ปุ๋ยน้ำน้ำมันก็บก นี่ทางนี่ตัดแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว นี่มาจับนี่ ระยะซ้ำนี่มันลงโลดได้นกนะนี่ ไวลงมาโลด แสดงว่าบ่หวง ตีตะไลก็บ่ใครตีทำนกมือนี่ คันนกสิลงต่อดินนี่ตีตะไลปัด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  โป่งมาเห็นไหนหำเขาบ่ลงก็ดิ้น ลงมาบ่ได้ได้เดินนี่ถือโลด <laughs> ขอแต่เขาได้เดินนี่ เอาขออนุญาตเก็บ นกกลับบ้านก่อนสวยแล้วสามโมงแล้วครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ทุกๆท่านขอบคุณครับ สวัสดีครับ